ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เรากำลังต่อสู้กับความเสื่อมของร่างกาย และโรคข้อเข่าเสื่อมก็เป็นหนึ่งโรคที่หลายคนต้องต่อสู้ เพื่อให้สามารถกลับมายืนหยัดและก้าวต่อไปเพื่อคนข้างหลัง
ทุกครั้งที่คนไข้ไม่สามารถเดินเข้ามาหาผม ผมนึกเสมอเลยว่า จะทำอย่างไรให้พวกเขากลับมาเดินได้เหมือนเดิมอีกครั้ง อย่างกรณีคนไข้สูงอายุที่มีอาการข้อเข่าเสื่อม จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ซึ่งต้องใช้ความชำนาญ ความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ อาศัยความแม่นยำ เที่ยงตรง เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยให้น้อยที่สุด การใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์เข้าช่วยในการผ่าตัด จึงเป็นการตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งการผ่าตัดที่อาศัยเทคโนโลยีเข้าช่วยในการผ่าตัดนั้น เรามิเพียงอาศัยวิทยาการที่ดีเพียงอย่างเดียว ทีมแพทย์จำเป็นต้องมีการวางแผนอย่างรัดกุม ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ ต้องประสานองค์ความรู้ของทีมแพทย์แต่ละสาขาที่เกี่ยวข้องเข้าทำงานร่วมกัน เพื่อวางแผนผ่าตัดก่อนที่จะผ่าตัดจริง ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เจ้าของไข้ที่จำเป็นจะต้องลงลึกในรายละเอียด ทีมพยาบาลที่จำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมของผู้ป่วย และอุปกรณ์ให้พร้อมทั้งก่อนและหลังผ่าตัด ทีมเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้าร่วมวางแผนการผ่าตัด โดยอาศัยคอมพิวเตอร์คำนวณ เพื่อให้เกิดการผ่าตัดได้อย่างเที่ยงตรงแม่นยำ ทีมวิสัญญีแพทย์จะมีการคำนวณการให้ยาให้กับผู้ป่วยอย่างถูกต้องและเหมาะสม และติดตามเฝ้าระวังผู้ป่วยจนกระทั่งเสร็จสิ้นการผ่าตัดอย่างปลอดภัย ทีมแพทย์ผู้ช่วยจะอาศัยความเชี่ยวชาญและความชำนาญเข้าช่วยผ่าตัดให้ประสบความสำเร็จอย่างดี
วันนี้ โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ พร้อมให้บริการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าด้วยทีมแพทย์ที่เปี่ยมประสบการณ์ และความพร้อมทางวิทยาการการรักษาใหม่ๆ อาทิเช่น การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ เพื่อให้ทุกคนสามารถกลับมายืนหยัดสู้ชีวิตอีกครั้ง สอบถามข้อมูลสำหรับวิทยาการการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าด้วยหุ่นยนต์ได้ที่ โทร 1474